เอ๋ สนุกไหมมาเที่ยวทะเล
ก็สนุกดี เอาความทุกข์มาโยนลงทะเล เมื่อกับแฟนค่ะ มาเที่ยวกับเพื่อนก็สนุกดี จะร้องไห้แล้วเนี่ย
มาเที่ยวกับเพื่อนก็ทำใจให้สนุก วันนี้เราไปไหนกันมาบ้าง
โอ้ก็ ไปดำน้ำกัน เฮ้ยมีขอนไม้ด้วย นั่งนั่งเอานั่งก่อน ไปดำน้ำแล้วก็ไปไหนบ้างนะแอน
ไปนั่งก่อน
เออ ไปดำน้ำ
แล้วก็ดูปะการังสวยมาก
ดูปะการัง
สวยเวอร์ มันจะมีปลานีโม่ด้วย
ไม่ได้ดูกับเพื่อนเป็นเมนไม่ลงน้ำเลย เมนแตกอีก
น่าสงสารนะคะ มาเที่ยวทะเลกับเพื่อนทั้งทีไม่ได้ลงน้ำเลย แล้วก็
ทำไมชีวิตก็น่าสงสารอย่างนี้ นั่งเรือก็กว่าจะถึงเป็นชั่วโมงแม่งเนี่ย
ไม่รู้ ทั้งไปทั้งกลับ
เกาะอยู่ใกล้แค่นี้เองมองเห็นเฮ้ยดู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 พระจันทร์แอน ยังไง
สวย full moon น่าจะมี full moon party เนาะที่นี่
พระจันทร์สวยจังเลย
มาก็ เพื่อนๆก็ขึ้นไปนอนที่บนห้องหมดแล้ว
เออมาเที่ยวทะเลเนี่ยไป
แต่ว่า ใช่เราสองคนก็อยากมาชิลที่ชายทะเลบ้าง อะไรบ้างให้มันเหมือนกับให้มันสมกับการมาเที่ยวทะเลของจริง
เอออุตส่าห์เดินรถมาต่อ
ใช
อุตส่าห์
่ อุตส่าห์นั่งรถมาแบบ
ตั้งแต่กี่โมงอะ
2 ทุ่ม2
2 ทุ่ม
ทุ่มของเมื่อวานแล้วก็ นั่งรถอีกครึ่งวันของวันเนี้ยที่จะมาถึง
อ๋อ นั่งรถเสร็จก็ขึ้นเรืออีก
แล้วก็ ขึ้นเรือต่อปั๊บเลยไม่ได้มีโอกาสที่จะนั่งพักหรือว่านอนพักซะก่อนก็คือไม่ได้นอนตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ
โอ้ ทรหดมาก
ไม่ได้นอนตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ทรหดมากเป็นอะไรที่บ้า กลับไปเนี่ยก็คือ
เป็นอะไรที่จนมากค่ะตอนนี้
จน
ไม่มีตังค์
เพราะว่าเอาตังค์มาถลุงหมดแล้ว
พอเราเดินต่อถึงสะพานเดี๋ยวมันจะมืดก่อน
โอเค
เป้าหมายเราอยู่ตรงสะพานนะคะ
มองเห็นไหมล่ะเนี่ย
เห็นไหมเอ่ย
ไม่เห็นแล้ว
ตากูเริ่มมัวเนี่ยโดนแฟลช
ถ่ายเราดีกว่านะ
คิดถึงแฟนเก่าที่เธอไม่เคยต้องการทำแล้วมันทรมานก็ยังไม่ควรคบใครแต่มาเล่นกับใจของผม ฉันเองก็พอเข้าใจ
บทอะไรเนี่ย
ที่เธอไม่เคยต้องการแต่ไม่แล้ว
น้องหมา
โกโก้อย่ามากัดอย่า
โอเค งั้น
พอแค่นี้ก่อนนะคะ
พอแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้
แสบตามากเลย
ให้มันมีแสงก่อนเดี๋ยวจะถ่ายใหม่แล้วเพราะว่าเราจะไปหลายที่อยู่เหมือนกันนะพรุ่งนี้
เดี๋ยวเราส่องดูรูก่อนดูรูก่อน
ดูอะไร
รู
อุ้ย ถ้ามีตัวอะไรขึ้นมา
วิ่งสิครับ น้องหมาเข้ามาสนใจ
น้องหมา บ๊ายบายกล้องหน่อยครับ ไปด้วยกันอ่ะมา ไปด้วยกันเลยไป
เรามีเพื่อนอุ้ยเหมือนหมากูเลยเหมือนโกโก้บ้านที่มัน
ไปเป็นเพื่อนกัน หมาบ้านเขาสีน้ำตาล สีน้ำตาลเขาบอกว่า ขายดี ที่อะไรนะ เวียดนาม
เออ
เป็นสีที่แพงที่สุดแล้วอ่ะ น่าตกใจ
อร่อย
ไม่น่ารักเลย อันนี้หอยอะไร จริงๆอ่ะ มันสวยมากเลยค่ะ ทะเล โอเค โอเคบ๊ายบายแล้วค่ะ บ๊ายบายแล้ว บ๊ายบายแล้ว บ๊ายบายค่ะ